สวัสดีครับผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับวันที่เท่าไหร่ครับวันที่23แล้วนะครับ ก็เมลอนก็ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะครับ ลูกเขาก็ใหญ่แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น1ต้น2ลูกนะครับผมก็ยุง ช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรน่าเป็นห่วงครับเหมือนฝนจะมานะครับเพื่อนๆฝนจะมานะ ก็ ดอกนี่เราไม่เอาแล้วนะครับเพื่อนๆผมปลูกนอกโรงเรือนนะครับช่วงนี้ก็ มีราน้ำค้างบ้างนะครับราน้ำค้างกินใบนะครับราน้ำค้างครับเราก็ป้องกันไว้แล้วนะครับเพราะว่าเรา ปลูกนอกโรงเรือนนะครับ ห้ามไม่ได้นะครับก็ฝั่งนู้นยังไม่มีอะไรนะครับฝั่งนู้นจะเป็นคาวนะครับ คาวกับผสมไอ้นี่ไว้นะครับคาวกับ แสนหวานอยู่ด้วยกันนะครับ ช่วงนี้เราต้องการทานอาหารเยอะนะครับเพื่อนๆก็ต้องมา เหมือนฝนจะตกแล้วนะครับ ต้นนี้ผมเด็ดยอดไปแล้วนะครับเมื่อวานนะครับ ต้นนี้กับต้นสุดท้ายนะครับเดี๋ยวก็เด็ดไปนะครับเพราะว่า เราไม่ต้องการนะครับ ช่วงนี้ก็ดูแลเป็นอย่างดีครับลูกเขาก็ใหญ่แล้วนะเพื่อนๆดูเห็นไหม แป๊บเดียวนะครับอ้าว อ๋อตอนนี้มันตัดไป ลูกเขาก็ใหญ่ไวเหมือนกันนะครับถ้าไว้ลูกเดียวนี่เขาใหญ่ไวนะครับเพื่อนๆไว้สองลูกนี่เหมือนเขาจะแย่งอาหารกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะลูกเดียวน่าจะไปไวกว่านะ สังเกตได้นะครับลูกเดียวไปไวกว่านะเพื่อนๆ ระวังหนอนอย่างเดียวนะครับหนอนเขาชอบมาเจาะตูดนะครับ ต้นนี้3ลูกเลยนะครับยังไม่ได้ต้นนี้ยังไม่คัดออกนะครับ ต้นไหนคัดออกแล้วผมก็จะเอาออกนะครับเพื่อนๆ ไปเด็ดพวกนี้ออกนะครับผมก็เดี๋ยวให้ น้ำเขานะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับช่วงนี้ช่วงติดลูกก็ คอยให้อาหารเขาอย่างเดียวนะครับ อาหารทางใบ ไม่ใหญ่นะครับใบก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆใบ ไม่ใหญ่มากแสนหวานอันนี้แสนหวานนะครับ ก็จะมีพวกหนอนมีแมลงมากินไม่เป็นไรนะครับขออย่างเดียวอย่ามีเพี้ยมดอย่างเดียวนะครับเพี้ยมดนี่อันตรายนะเพื่อนๆก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับลูกเขาขยายได้ไวนะครับ ก็ไว้ลูกเดียวก็จะใหญ่ใหญ่ใหญ่เร็วกว่านะ เอาไว้2ลูกก็เหมือนว่าเขาจะ ดึงธาตุอาหารไปเลี้ยงลูกอะแต่เราต้องให้อาหารให้เขาเพียงพอนะครับ แต่ระวังหนอนเจาะตูดอย่างเดียวนะครับหนอนนะครับ หนอนเจาะตูดนี่ งานง่ายเลยนะครับ ถือว่าไปได้ดีอยู่นะครับ ช่วงนี้ก็ฝากกดติดตามผมด้วยครับ ผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับถ้ามีอะไรคืบหน้าผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ ตรงนี้ก็ดำเนินการต่อนะครับ